พี่ถามกระทิงก่อนแล้วกันเนาะ
ครับผม
ได้ครับ
ขอบคุณเราถามไปแล้ว
โอเคครับ
โอเคครับ อันนี้ความรู้สึกของกระทิงที่ได้มาร่วมงานเปิดตัวในวันนี้ครับ
ครับ ก็ความรู้สึกวันนี้นะ ผมดีใจมากๆครับ ที่มาได้ร่วมงานนะเพราะว่า มันเป็นงานที่มีบาสด้วยครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าอยากมาแล้วก็สนุกครับ
แล้ววันนี้ได้ลงแข่งบาสด้วยมีความพิเศษยังไงบ้าง
ครับ ก็ วันนี้ได้อยู่ทีมเดียวกับมีนครับ ก็เป็นอะไรที่ teammate คุ้นเคยก็เลยรู้สึกว่า happy ไม่เหงาครับ แล้วก็ได้รู้จัก พี่ใหม่ๆด้วยพี่สไปซ์แล้วก็พี่เจฟครับ
แล้วเราเป็นนักกีฬาด้วยเอาความสามารถของเรามาช่วย train ทีมจนได้แชมป์ไหม
<laughs> ไม่ขนาดนะครับทีมทีมผมผมว่าเป็นทีมเวิร์กว่าแบ่งกันทำสกอร์ครับผมก็ช่วยๆกันผมว่าได้แชมป์ด้วยกันครับ
ฝากกิจกรรมนี้หน่อย
ครับผมก็ฝากกิจกรรมนะครับของเอสนะครับเงยหน้าไปด้วยกันนะครับ
โอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่ต่อกันนะ
ครับผม
ได้ครับ
เป็นไงคะวันนี้มาลงสนามด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
ผมก็
ในรอบเท่าไหร่
ในรอบเท่าไหร่ก็ไม่รู้
สามสี่เดือนครับ
สามสี่เดือนครับผม
หลังจากแข่งเสร็จครับ
ครับผม
ปกติเราอยู่
ปกติอยู่ด้วยกันครับอยู่ทีมด้วยกันตลอดไปเล่นบาสไปอะไรก็อยู่ด้วยกันครับ
มหาลัยก็อยู่ทีมเดียวกันครับ
ครับผม
ครับ
วันนี้ยังไงคะ ถามหนึ่งที่มีซ้อมมาก่อนไหมหรือว่ารู้มือกันอยู่แล้ว
ซ้อม
รู้มืออยู่แล้ว
รู้มือก็
รู้มือ
อาศัยเล่นเล่นกันบ่อย เล่นตอนเย็นด้วยกันเนี่ยครับก็เลยรู้สึกว่าจูนกันง่ายครับ
ครับผม
รู้สไตล์เล่นอยู่แล้ว
แต่ว่าพอมีแบบโอ้โห รู้กัน
นี่
ครับ
แบบว่า warm warm ครับผมแต่ก็มาด้วยครับวันนี้มาด้วยแต่ว่าปกติคือผมก็ไม่ค่อยได้ซ้อมเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
เออ ยิงมายิงมา ใช่
ไม่ได้ซ้อม
ครับ
ครับผม ถ้าซ้อมจะยิงไม่ลงครับ
บอกแล้วร่างทองมันต้องมาตอนไม่ซ้อมนี่แหละ
ใช่
ครับ
แค่นี้ก็เหมือนกันนะ
ครับ
ฟอร์มเราก็ไม่ค่อยตกเลย
โอ้ขอบคุณครับทิ้งก็ช่วงนี้ว่างด้วยครับ ก็เลยได้พอได้เล่นได้ออกกำลังกายบ้างครับ
มีแข่งต้องแข่งหน้ายังไงดีคะ
อะไรนะครับ
เออ แมทแมทเหรอครับ
แข่งหน้าแข่งหน้า
มีครับ ผมก็มีอ่าสามสามเนาะสามสาม
มีสามสามครับผม
ของ Workpoint ครับที่แข่ง แต่ว่าผมกับมีนอยู่คนละทีมครับ
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีรายการหนึ่งครับเดี๋ยวก็ติดตามว่ายังไงครับผม
ใช่ ใช่ใช่
กำลังกำลังแบบดูคิวอยู่
ครับ
อาเมคะ
ครับผม
อันนี้
เอาแฟนมีครับก็ใกล้แล้วผมวันนี้แบบ วันนี้สิบสาม อีกสามวันครับวันนี้ผมก็ยังไม่ไปซ้อมครับผมผมมาทำงานที่นี่ก่อนครับ ก็ลุ้นเลยว่าแฟนมีตจะออกมาเป็นไงครับแต่ก็แบบตั้งตั้งใจครับตั้งใจกันมากซ้อม ซ้อมซ้อมซ้อมทุกวันเลยครับ
แต่ว่าเราจะพร้อมแล้วแหละ
ก็
ไม่พร้อมไม่ได้แล้วนะ
ไม่
สามวัน
ไม่ซ้อมแต่พร้อมโชว์
เราเราความพร้อมในการเตรียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรากี่เปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือแค่แบบ run through จริงๆ แล้วก็แบบไล่ว่าตาม breakdown ที่เขาให้มาครับผมว่าแบบจะออกมาเป็นยังไงเวลาจะยังไงครับผม
เราได้มี spoil บ้างยังคะ เป็นที่จะเจอ
ก็จริงๆก็มีแบบทางค่ายก็แอบมา spoil ว่าแบบเออ guest special guest เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยครับผม
spoil แล้วเขาบอกเขารู้แล้วเราถูก
แต่ผมว่าแน่ผิดหมดครับ
จริงเหรอ
ใช่เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผม
อ่ะงั้นเฉลยเลย
ครับผม
เฉลยเลยไว้
เฉลยเลยไหมล่ะ <laughs> โอเคครับ
เฉลยไม่ได้
โอเคครับ
เอฟ ได้แต่ใดมา
ก็ได้แต่ใดก็ไปขับรถไปตามมาครับ
เป็นแบบเราไหมเป็นเรื่องหรือว่า
เอาก็ช่วยๆครับทีมงานช่วยด้วยแล้วก็แบบมี มีคนที่รู้จักอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ยากไหม มีกี่คนนะ
ไม่บอก <laughs> เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด เอาผมชวนแล้วแต่พี่แกไม่ว่างครับช่วงนั้น ช่วงนี้พี่แกแบบทำคอนเทนต์กับแก๊งอยู่
ยังยังไม่ใช่ผมยังไม่ใช่
ถึงเวลาที่ที่แสดงว่าเซอร์ไพรส์เป็นเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ครับผมเซอร์ไพรส์
อ่ะละครค่ะ
ครับก็ทิ้งถ่ายไปสองเรื่องครับพี่ตอนนี้มีอ่ารักหักหลังนะครับผมแล้วก็เกมโกงเกมแต่ว่าผมยังไม่แน่ใจว่า on เมื่อไหร่ครับผม
ปีนี้หรือเปล่า
ผมว่าน่าน่าน่าจะปีนี้นะครับเพราะว่าผมเพิ่งถ่ายเสร็จไปประมาณ ตุลาครับตุลาปีที่แล้ว ผมก็หวังว่าให้ปีเนี้ยเอาจริงๆนะผมก็หวังว่าอยากให้ on ปีนี้ครับ
อ่ะไม่ได้แบบว่าบอกแทนมาว่า
ใช่ครับคือยังเรายังไม่รู้ว่าแผนประมาณไหน
ทั้งสองเรื่อง
ใช่ครับ
ก็คือถ้าสมมติว่า on ใกล้ๆกันก็คือเห็นหน้ากันทั้งปี
ใช่แต่ว่ามันดีหน่อยพี่ที่ว่าสองเรื่องเนี้ยมันคนละแนวครับ ครับ คนละแนว
เราอยากรู้ไหมว่าแนวนึงกับแนวนึงอะไรบ้าง
อ๋อโอเคก็ อ่าเกมงงเกมครับผม The Scammer Game ผมเล่นกับพี่ก้าวครับผมเป็นอ่าเรื่องราวของนักต้มตุ๋นนะพี่นักต้มตุ๋นสามสามรุ่นก็คือมีรุ่นมหาลัยเด็กๆแล้วก็วัยกลางคนแล้วก็มีแบบรุ่นเก่าๆอะไรเงี้ยครับ ซึ่งทิงอ่ะเล่นเป็นวัยกลางคนครับ ครับผมแล้วพี่ก้าวเนี่ยเล่นเป็นน้องทิงพี่ก้าวสุพัฒน์นะครับ เล่นเล่นเป็นรุ่นน้องแก๊งมหาลัยแบบเพิ่งหัดต้มตุ๋นอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอามารวมกันทำภารกิจกันแล้ว ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แปลกสำหรับผมนะเป็นอ่า การที่เราอ่ะเหมือนปกติโกตัวผมอ่ะจะเป็นเรื่องความรักซะส่วนใหญ่ครับแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นอ่าเกี่ยวกับอ่าการที่จะทำยังไงให้โลกยอมรับทำยังไงให้เราจะไปอยู่จุดสูงสุดคือตัวละครเหมือนมองว่า มีเงินอ่ะก็จะทำให้อยู่บนจุดสูงสุดได้เรื่องนี้ก็เลยเป็นแบบโกก็จะเป็นแบบการทำภารกิจการที่จะแบบไปต้มตุ๋นไปหลอกคนอะไรเงี้ยครับมีความคิดว่า คือถ้าหลอกคนที่ไม่ดีอ่ะเท่ากับอ่ะเราอ่ะช่วยคนอื่นแต่จริงๆมันก็เป็นความคิดที่ผิดๆแต่ว่าในในเรื่องอ่ะตัวละครผม ขับเคลื่อนด้วยสิ่งนั้นครับ ครับผม อะไรนะครับ เทาๆครับเทาๆในแล้วก็รักหักหลังเป็นอ่าเป็นแนวรักสามเศร้าครับพี่เรื่องนี้ผมก็ว่ามันเป็นอ่าแนวดราม่าโรแมนติกที่แบบ ตาตึงใจผมนะอ่าเป็นการถ่ายที่รู้สึกว่าไปถ่ายที่แปลกๆสวยๆที่โลไม่ซ้ำอะพี่ปกติผมไปถ่ายก็จะมีโลบางโลที่เราเคยไปถ่ายแล้วไงครับอันนี้คือโลไปยากแต่ถามว่าสวยจริงไหมสวยมาก
ด้วยในเรื่องก็จะเห็นภาพสวย
ใช่ใช่ครับ
นี่นะคะ
ครับผมก็ยี่สิบห้ามีนาคมนี้ผมเมื่อตะวันลับฟ้าก็เป็นเวลาของดวงดาว ชื่อยาวมากเลยชื่อยาวชื่อยาวมากเลย
เราล่าสุดไปปารีส
ใช่ไป fashion week ที่ปารีสก็ อ่า
งานถนัดงานถนัด
งานถนัดครับผมก็เหมือนรอบนี้เป็นการไปฝรั่งเศสครั้งแรกครับผมก็รู้สึกว่าได้ไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆครับได้แบบมี inspiration ใหม่ๆด้วยได้ไปดูโชว์ต่างๆซึ่ง ตอนดูโชว์เนี่ยผมแบบชอบมากครับคือ mood and tone แบบการโชว์ธีมของเขานี่คือดีมากๆเลย
เรียกว่าเก็บมา
ใช่ก็เก็บเก็บรายละเอียดใช่เก็บเป็นประสบการณ์
ฝากฝาก ฝากทีละคนก็ได้ค่ะ
ครับจริงเหรอ
ครับ ก็ผมขอฝากนะครับผมละครนะครับรักหักหลังแล้วก็เกมโกงเกมครับผมแล้วก็มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวภาพยนตร์เนี่ยแต่ผมยังบอกไม่ได้เดี๋ยวว่ากันอีกที
อ่า
อ่าครับผม
ผมรับเยอะมาก
เขาไม่ให้บอกไม่ใช่ความลับผม
ครับผมก็ฝากเรื่องเมื่อตะวันลับฟ้าก็เป็นเวลาของดวงดาวด้วยนะครับผมยี่สิบห้ามีนาคมนี้แล้วก็แฟนมีตผมนะครับผมมีวันที่สิบหกมีนาคมนี้นะครับผมแล้วก็มีหนังอีกเรื่องหนึ่งครับแล้วก็ไม่บอกเหมือนกันเพราะพี่ทิงไม่บอกถ้าพี่ทิงไม่บอกผมก็ไม่บอก
ครับ อืม ใช่ แต่อันนี้
ไม่
คนละเรื่อง
คนละเรื่องครับ
แต่จะทำเหมือนกันครับ
อ๋อครับผมแล้วก็ฝาก เอส ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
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 นะ
ขอตรงนี้ต่อนะคะ สองสาม
ครับตรงไหนครับ
กระป๋องด้วยก็ได้นะคะ
กระป๋องไงเดี๋ยวเขาบอกถือกระป๋องเลย
กระป๋องกระป๋องอะไรครับ
ได้เลย
อ่ะขอกล้องนี้
ครับ
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
ก็จะถือว่า
เขามีก็ แบบ เลยแบบ
เนี่ย
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ